ฮัลโหล เออว่าไง
เออว่าไงวะ วันนี้มึงมากี่โมงวะเนี่ย
เออ กูลืมไปเลยว่ะ ว่าวันนี้พวกกูต้องไปเชียงราย
อ้าวไอ้สัส มึงรีบมาเลยนะมึงจะมากี่โมงมายังไง
เวน เวน
ว่าไงวะ
กูจะไปเชียงราย จะไปยังไงวะ
มึงก็นั่งเครื่องไปดิ ราคาก็ไม่แพงช่วงเนี้ย แถมแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
แล้วจองตอนนี้จะทันเหรอวะ
เฮ้ยงั้นพวกมึงคุยกันไปก่อนนะถ้ามาถึงเมื่อไหร่มึงก็โทรหากูด้วย
มา กูบอกให้ มึงเปิด Google ขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าจองตั๋วเครื่องบิน เสร็จแล้วมึงก็คลิกไปตรงเว็บไซต์นี้ ให้มึงเลือกกรุงเทพ ถึงเชียงราย แล้วมึงก็เดินทางเที่ยวเดียวก่อน จำนวนสามที่นั่งก็พอ แล้วมึงก็เลือกแค่ชั้นประหยัดถูกดี เสร็จแล้วมึงก็คลิกจอง แล้วก็รอ แล้วมึงก็เช็คดูเวลา แล้วก็ราคา แค่เนี้ย
เออว่ะ สะดวกสบายจริงแท้
เดี๋ยวนี้ก็ไปถึงไหนกันแล้ว มึงแค่จองผ่านอินเทอร์เน็ต มึงไม่จำเป็นต้องไปสนามบินก็ได้
อ้าว แล้วไปจ่ายที่ไหนวะ
มึงนี่ขี้สงสัยเนาะ ก็ไปจ่ายที่เซเว่นไง
สัตว์ กูแค่ถามเฉย
เฮ้ย อย่าลืมโทรบอกบอยด้วยนะเว้ย
เออเออ เสือกใช้กูอีก
เออฮัลโหลว่าไง
เออฮัลโหลบอยเตรียมตัวยัง
เออกูเก็บของอยู่เดี๋ยวกูเข้าไปหา แค่นี้นะ
อ้าววางสายกูเฉย
อ่ะกูไปจ่ายละ
ได้บอยอ่ะ
กูโทรบอกแล้วเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมละ
โทษทีว่ะที่ทำให้รอนานนิดนึง เร็วเดี๋ยวจะตกเครื่อง
โปรดทราบประกาศจากสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี เก้าสองศูนย์สองดีดีเก้าสองศูนย์สอง
เฮ้ยโดโทรหาเจมส์ดิ
ขณะนี้เครื่องพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังอุดรธานี ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารซึ่งถือบัตรที่นั่งในแถวที่สี่สิบหก
เจมส์
ถึง หกสิบเอ็ด
หนึ่งชั่วโมงมารับกูด้วยที่สนามบิน
แถวที่สี่สิบหกถึงหกสิบเอ็ด
โอเคนะ
ขึ้นเครื่องได้ก่อนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบห้า
แค่นี้นะ
ประตูทางออกหมายเลขสามสิบห้า
เฮ้ยงั้นพวกเราไปรอข้างในดีกว่า
At flight D E nine two zero two, D E nine two zero two to Udon Thani is now ready for boarding.
โทรหาไอ้เจมส์ดิ
We will have passenger seat for row number forty-six to sixty-one, forty-six to sixty-one, to board first at gate number thirty-five, gate number thirty-five, and please present your passport and boarding pass at the boarding gate ninety-two.
หรอ เจมส์ เออ แล้วเนี่ย สนามบิน แล้ว มึงอยู่ไหน ข้างล่าง
อากาศยานเชียงใหม่
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวลงไป
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข
แค่นี้นะ
สามสิบเอ็ด ประตูทางออก
มาแล้วอ่ะ
แล้วถึงเมื่อไหร่ก็บอกกูด้วย
ไอ้ยิ่งเนี่ยเนี่ย
นี่กูกูลองถอดเออยังไม่ได้เลยเนี่ย
อีเอ๋เหรอ มึงก็จองอินเทอร์เน็ตดีแล้วยิงหาเฮ้ยทำไงอ่ะ
มึงอย่ายิ้มอย่างอย่างมึงตื่นใหม่ไอ้โด
เอาเอาตึกไหนก่อนเสียงแตกจากเกมนี่นะ เดี๋ยวตั้งก่อนเอาเอาตึกไหนก่อนเสียงแตกจากเกมนี่นะ ย้อนขอทำมาพี่เขา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแต่ลืมเดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว มึงถามนะ
เฮ้ยต้องเออละเอาไปเลยอ๋ออุต่อเลยอุต่อเลยเดี๋ยวไปเลย มึงนี่ขี้สงสัยเนาะ
เฮ้ยแล้วอย่าลืมโทรบอกไอ้บอยด้วย โอ้มันอยู่นี่เดี๋ยว เอาวินได้ ชอบมัน
รอ
ชอบไหม
โทรศัพท์เข้าปึ๊บ เออรอว่าไง
บอยมึงเตรียมตัวหรือยัง
เออเก็บของอยู่เนี่ย นะแค่นี้นะ ขัดใจปากกาอีก
พร้อมละ
รู้ป่ะเอาแต่เอาแต่ร้องไป แต่ว่าบ้านแต่ว่าเขาอะ
เดินมา
เดินเอากล้องไปเลย
โดนน้ำก่อน